สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลั่าเพลิน Official ครับบรรยากาศ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีพี่น้องครับ
กับพี่น้อง
ตอนนี้รายงานข่าวสดจากเอ่อบาสทีวีนะฮะ ตอนนี้เราก็น้ำน้ำไม่อาบสองคนนะฮะสุดยอดมากสุดเก่า
บาท บาททีวีมันก็จะแนบสีแล้วเนี่ยมันให้
สุดเก่าเห็นไหมนี่เก่าเบิดโตเลยน้องเบียร์กับเก่า
เราส่งกับบ่ใส่ หนูสาวยังเปลี่ยนเสือแล้ว
ส่งโอ้ย ส่งบ่ใส่จังไหนเนาะ ใส่ตัวคนแฮมแนมมึงอยู่ เฮากำลังขนของไปพี่น้องครับพูดล่ะ
เราจะไปหาที่พักกันแล้วเราจะเข้าซ้อมแล้วนะ
เสาซ้อมเสาซ้อมนะครับนี่พี่น้องครับขนของ ขนของอากลากเลย เนี่ย จักแม่นหยังแน่บูเต็มหลังรถ <laughs> รถอีหน่อยแดง เขาก็เลยสิได้ใช้การใช้งานแหละพี่น้องครับ
ว่าแม่นสิอุ้ยนี่แม่บ้านนั้นหน่อยๆแล้วล่ะ
เออ
ว่าแม่นเฮาสิใหญ่ ใหญ่เบิดคนเบิดเฮือนน่ะหลุด
ใหญ่บ้านใหญ่ช่องพี่น้องครับตอนนี้เราก็จะไปที่โดม
ปีนี้ต้องต้องขอบคุณแม่โดมนะคะที่
อุ้ย อุ้ยแม่โดม
ที่ ที่อุปถัมภ์พวกเรานะคะไปอยู่ด้วยกัน
เราก็ได้ไปอยู่กับแม่โดม
ใช่
ได้อยู่กับแม่โดมครูเอครูเอบ่
ครูเอใช่
แล้วก็น้องตัน
ใช่
กับแม่ปียพรบ่
ใช่
ใช่ไหม
เราอยู่ด้วยกันเยอะๆมันจะได้แบบสนุกไงที่แรกว่าจะไปพักหมู่เก้าใช่ไหมทุกคน
แมน
แล้วทีนี้หมู่เก้าเขาบอกว่าจะให้คนบอยไปพักเราก็เลยโอเคงั้นเราก็หาที่พักใหม่เราเราไม่อยากเช่าที่มันแพงๆเพราะว่าเราซ้อมทั้งวันเราแทบจะไม่ค่อยได้มาพักอะไรเงี้ย
แมน
บางทีก็เลิกดึกบางทีก็เลิกเช้าอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบต้อง ต้องหาที่พักที่มันแบบอยู่ด้วยกันแล้วออกมันออกช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีมันก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกอย่างเงี้ยเราแล้วเราก็ต้องฝึกตัวเองด้วยว่าว่า
แมนแมนแมน
ว่าเราก็ต้องแบบฮ้อนก็ต้องอยู่ให้ได้นะก็ต้องอยู่ให้ได้สินะ
แมน
เพราะว่า
อดทน
ถ้าเราไปออกงานจริงๆอ่ะเราก็ต้องนอนกลางดินกินกลางทรายไงเราจะมาอยู่สบายไม่ได้เหมือนปีที่แล้วเหมือนปีที่แล้วเราก็ติดนะติดสบายเลยล่ะ เพราะว่าเราเคยอยู่แบบในห้องแอร์ใช่ไหม
เออ แมน
พอไปออกงานมาก็เริ่มเริ่มปรับตัวอย่างกันหน่อยแต่ว่าปีนี้เราเราก็ปรับให้ตัวเองลำบากตั้งแต่ต้น
คือลำบากแต่ตอนตอนต้นเลย
เขาต้องปรับให้มันตั้งแต่ต้นเนาะสันมันจะไม่ปรับอย่างสิแม่เนี่ยบอกว่ามันจะเห็นให้เขาขี่ค่ะ
แมน อีหลี
ใช่แล้วก็ไปพักอยู่นู่นเราก็อาจจะได้ถ่าย คลิปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆอยู่กันหลายๆ
เออผมจะได้ตื่นมาสิได้มีแนวไทยไทยแม่โดมเฮ็ดสูตรเฮ็ดหยังไปซะแล้วเนาะ
เนี่ย
แล้วก็เข้ามาถ่ายให้กันครับพอกันใช้อยู่โดมตองสินะ
ใช่
มันก็จะได้หลายคลิปขึ้น
ใช่
เออใครก็อยู่บ้านดอกอยู่บ้านก็บ่ได้มีหยังถ่ายแล้ว
แล้วก็อยู่ก็มีแต่คนกันเองมันก็เลยไม่อะไรมากมาย
ตอนนี้เราเคลียร์อะไรอยู่ที่บ้านเสร็จหมดแล้วนะ
ใช่
เสร็จเบิดแล้วล่ะ
ก็ได้เวลาที่เราจะต้องไปเตรียมตัวแล้วเนี่ย แล้วยิ่งเราเราเป็นคนคนที่มาอยู่ก่อนหรือว่าเราเป็นรุ่นพี่เนาะ เราก็ต้องเป็นตัวอย่างให้น้องๆเวลาเขามาอะไรเงี้ยเราก็ standby รอ ง่าย
แม่นครับ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ก็ ก็ถึงจะใช้แรงแขนยังไม่ได้แต่ว่าก็จะไป
เออ
ต่อให้เต้นไม่ได้ก็จะไปเก็บลายกับเขาอะไรเงี้ยมันต้องไปเก็บลายเด้ว่าถ้าไป
แต่ว่าเขาเจ้าบ่ทันได้เข้าซ้อม แต่ว่าตอนนี้เป็นลำเพลินโชว์
แมน
แต่สาวน้อยบ่รู้วันเวลาที่แน่ชัด
แมนแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะสาวน้อย
เราก็ไป standby อยู่พู้นล่ะ ก็ถือว่าไปถ่ายคลิปดีกว่า ผมอะอยากถ่ายคลิป อยาก อยากได้เงินจาก YouTube แล้วจั่งซี้นะ เพราะว่าราย รายจ่ายเราก็ปิดวงเนาะ เราไม่มี บ่มีรายได้เข้าเดะ เราต้องอาศัย YouTube
ใช่เราไปหาถ่ายคลิปดีกว่า
แม่น อาศัย YouTube ล้วนๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามาดู YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ หลากหลายคอมเมนต์ หลากหลายความคิดนะครับ เราก็เบิ่งแยงลูกเต้านี่ล่ะไปเรื่อยๆนะครับ คือสิบ่ได้ไปไสดอกก็สิอยู่แต่โดมล่ะแม่นบ่
ก็ไปเบิ่งเขาสอบมันแล้วนี่เนาะ
แม่นก็ไปถ่ายลำเพลินโชว์แหน่ โปรโมตช่วยเขาแหน่นะ
ใช่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ไปซีเกตกับน้องนะทุกคนเพราะว่าต้องขนของก่อน
นะครับ บ่ได้ไปเด้อ นี่เราขนของเต็มรถเลย
แล้วเราไว้เจอกันวันหลังเพราะว่าวันที่เจ็ดนี่มีวันที่เจ็ดวันที่แปดนะมีงาน
มีมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ มินิคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพง แต่บ่รู้ว่าศิลปินเพิ่นสิเอาไผมานำแหน่
ใช่แต่ว่าแน่ๆเลยมีอีหลาอยู่ทุกคน
อุ๋งอิ๋งแน่นอนล่ะกับบอสโจ
วันที่เท่าไหร่นะ
เจ็ด
เจ็ด
โอ้ย แปดสิงหา
วันที่แปดสิงหา
สิบเจ็ดกรกฎาคมผู้ใดรู้จักข่าวว่ามันมีมินิคอนเสิร์ตอิหยังก็แจ้งข่าวได้นะครับ
แปด
เพราะว่าผมก็เพิ่งรู้เมื่อคืนนี้ บอสโจเพิ่งแจ้งมานะครับ
ใช่ใช่ใช่
เออ เพิ่งแจ้งมาแล้วก็ทีมดนตรีทีมมินิของของดนตรีสาวน้อยเรานี่ล่ะ แต่ว่าไปแบบมินินะครับ ไปแบบมินิคอนเสิร์ตนะครับ เจอกันอยู่ที่มหาสารคาม แต่บ่รู้ว่าเล่นไส
แจ้งข่าวแล้วแต่ว่าว่าเล่นที่ใส่
เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน จริงอีหลีผมบ่รู้อีหลี
เพนยังพันบอกเนาะ
ยังบ่บอก แต่ว่าบอกเวลาแล้ว แต่ว่าบ่บอกสถานที่ กับวันเวลาน่ะบอกแล้ว แต่ว่าไม่บอกสถานที่นะครับ รู้แต่ว่าอยู่สารคาม จักหม้องใดของสารคามซี้นะ อ่า จั่งใดก็สิแจ้งข่าวอีกเทื่อหนึ่ง ถ้าผู้ใดรู้แล้วก็พิมพ์บอกลงในอั่น อ่า ช่องผมแหน่เด้อครับ บอก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเอ่อประชาสัมพันธ์แหน่นะครับ
ช่วยกันประชาสัมพันธ์เนาะ
ช่วงนี้ก็ฝากเบิ่งหนังคายอ้อนำเด้อ ผู้ใดที่บ่ได้อยู่ในแนวชายแดน แล้วก็ส่งกำลังใจให้พี่ชายทหาร ทหารเราตอนนี้นะครับ เป็นจั่งใดนะผู้ข้อยก็ติดตามอยู่หั้นบ่ค่อยได้ติดตามคักคือมื้อนั้น เพราะว่ามันเห็นแต่ข่าวดีหลายอยู่ ข่าวดีทางทหารหลายมากเยอะมากนะครับ ล่าสุดราชนาวีนะครับ ทหารเรือของเราก็ไปจัดหนักจัดเต็มอยู่จังหวัดตราดแล้วนะครับ โอ้ย โคตรสุดยอดดีๆครับ แล้วก็ล่าสุด ภูมะเขือสามารถยึดได้แล้วนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์ น ภูมะเขือจักอยู่หม้องใดดอกฮู้บ่ฮู้แต่ว่า ประเทศไทยเรายึดไปแล้วแล้วก็ปักธงเรียบร้อยนะครับ ล่าสุดประเทศลาวก็เออประเทศลาวก็ได้รับผลกระทบจากการยิงของมั่วซั่วของเขมรนะครับล่าสุด ยิงมั่วซั่วแล้วล่าสุดประเทศลาวก็ ปิดชายแดนนะครับล่าสุด แล้วก็ เหมือนกับว่ามีการตอบโต้ระหว่างชายแดนของประเทศลาวกับกัมพูชา เอาเมืองกันไปพี่น้องครับจะเข้าเป็นยังไงบ่รู้ตอนนี้ยังไม่กองมากนะครับข่าวก็ฟังหูไว้หูเมือง เมืองข่าวดีๆเด้อพี่น้องครับผมกับเมืองดีอยู่ เมืองไปน้ำพี่น้องล่ะอันใดมันตะงิดตะงิดใจกันจักมันภาพเก่าภาพใหม่กะ เฮากะเมืองเมืองพิจารณาเมืองนะครับเนาะ เสพข่าวให้มีสติจักหน่อยบางเทื่อผู้ใดโพสต์อิหยังมาเฮากับนำลองลองไป มันคลิปอาจารย์สอสัญลักษณ์ที่เพิ่นเฮ็ดคลิปเลี้ยวนะเพิ่นลง ก็มีคนไปเชื่ออีกสิจังซี่นะก็ก็ก็เลยงง อ่าคนที่เสพข่าวนะครับส่วนหลายสิเป็นคนที่ เพิ่นนั่น เบิ่งบ่ค่อยเป็นดอก เพิ่นเบิ่งมันผ่านแล้วก็เว้าสู่คนฟัง ครับ ยังไงก็ฝากพี่น้องแฟนคลับทุกท่านนะครับ เอฟ ซี สาวน้อย เมืองแงงบอดโจเด้อครับดันดันค่ายอ้อให้เราแน่ เนาะอีโตนเรา ตอนนี้หยุดชะงักนะเพราะว่ามีสงคราม เราโพสต์เมื่อคืนนี้นะครับ สงสารเราอยู่ สำหรับผู้ใดที่ไปเมืองก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับหนังคายอ้อนะครับ ฉายคือเก่าพี่น้องครับอยู่โรงภาพยนตร์นะครับ แต่ว่าพื้นที่สุ่มเสี่ยงก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ไปหม่องที่มันบ่สุ่มเสี่ยงล่ะแถว นี่แหละบ้านเฮาไปนี่แหละ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ พ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ไปพ้อกันบ้านแพงพี่น้องครับ